ก็ออกมาสวยแท้มื้อนี้
จับกอกยาปะ
เตี้ย อ๋อ ขาพยาธิเตี้ย ไปแล้วกล้วย กล้วยไปล่ามท่งนา ไปแล้ว <coughs> กำลังถ่ายท้องกล้วยแล้วก็เอามาสวยมื้อนี้ ไปล่ามไส ไปแล้วกล้วย ไปล่ามนา ปล่อยบ่ได้ ควายน้อยมันย่างนำบ่อย